คุณพบว่าแฟนหรือคนรักของคุณกำลังนอกใจนั่น จะเป็นประสบการณ์ที่เลวร้ายที่สุดในความสัมพันธ์ มันอาจทำให้คุณรู้สึกเจ็บปวดถูกทรยศ และไม่แน่ใจว่าจะทำอย่างไรต่อไป แล้วเราจะรู้ได้อย่างไรว่า แฟนหรือคนรักของเรากำลังนอกใจ เราจะต้องเผชิญหน้ากับแฟนที่นอกใจอย่างไร และขั้นตอนในการก้าวไปข้างหน้า ต้องทำอย่างไรบ้าง การนอกใจอาจมีได้หลายรูปแบบตั้งแต่การนอกใจแต่ไม่นอกกาย ไปจนถึงทั้งนอกใจและนอกกาย สัญญาณบางอย่างที่บ่งบอกได้ว่าแฟนของคุณกำลังนอกใจคุณ และสัญญาณที่ชัดเจนที่สุดประการหนึ่ง คือพฤติกรรมที่เปลี่ยนไป แฟนหรือคนรักของคุณอาจจะทำตัวห่างเหินเย็นชา เก็บตัวหลีกเลี่ยงการใช้เวลากับคุณ และยังมีสัญญาณอื่นๆได้อีก เช่นการขาดงานหรือว่างโดยไม่ทราบสาเหตุ รวมทั้งพฤติกรรมการใช้โทรศัพท์ที่น่าสงสัย มีการลบข้อความ หรือการรับสายเป็นการส่วนตัว หากคุณสังเกตเห็นสัญญาณใดๆ เหล่านี้สิ่งสำคัญคือต้องเชื่อสัญชาตญาณของคุณ และค้นหาความจริงต่อไป การเผชิญหน้ากับแฟนนอกใจอาจเป็นกระบวนการที่ยากและสะเทือนอารมณ์ ก่อนที่คุณจะเผชิญหน้ากับเขา สิ่งสำคัญคือต้องรวบรวมหลักฐาน เพื่อสนับสนุนข้อสงสัยของคุณ ซึ่งอาจรวมถึงเก็บหลักฐานการใช้โทรศัพท์อีเมล โซเชียลมีเดียต่างๆ หรือหลักฐานการนอกใจอื่นๆ คุณควรเตรียมตัวให้พร้อมสำหรับการเผชิญหน้าด้วย เนื่องจากอาจเป็นประสบการณ์ที่ตึงเครียดและน่าหงุดหงิดใจ เมื่อคุณเผชิญหน้ากับคนรัก สิ่งสำคัญคือต้องสื่อสารความรู้สึกของคุณอย่างชัดเจนและตรงไปตรงมา โดยไม่โจมตีหรือตำหนิเขาเตรียมพร้อมสำหรับปฏิกิริยาต่างๆ ตั้งแต่การที่เขาปฏิเสธไปจนถึงการแสดงอารมณ์ที่โกรธเกรี้ยวใส่คุณ คุณต้องพร้อมที่จะรับสถานการณ์นั้น แล้วหลังจากนั้นล่ะต้องทำอย่างไรต่อไป อาจเป็นเรื่องยากที่จะรู้วิธีการก้าวไปข้างหน้าอาจจะสับสนว่าต้องเดินไปทางไหน ขั้นตอนแรกคือคุณต้องตัดสินใจว่าจะอยู่ในความสัมพันธ์ หรือยุติความสัมพันธ์ นี่อาจเป็นการตัดสินใจที่ซับซ้อนและอาจขึ้นอยู่กับปัจจัยหลายอย่าง รวมถึงความรุนแรงของการนอกใจ หากคุณไม่สามารถผ่านมันไปได้ ให้ขอความช่วยเหลือจากเพื่อนครอบครัว หรือนักบำบัดแต่ถ้าคุณเลือกที่จะอยู่ในความสัมพันธ์สิ่งสำคัญคือต้องสร้างความไว้วางใจและความใกล้ชิดขึ้นมาใหม่ จะทำได้มากน้อยแค่ไหน ก็ต้องร่วมมือกันทั้งสองฝ่าย ที่สำคัญคือความซื่อสัตย์ซึ่งคุณจะแน่ใจได้แค่ไหนว่า คุณจะได้จากคนที่เคยนอกใจ แต่หากคุณตัดสินใจแล้วว่าจะยุติความสัมพันธ์ คุณต้องทำอย่างไรบ้างมาดูกัน 1. คุณแน่ใจแล้วใช่ไหมว่า คุณต้องการจะเลิกกับแฟนคุณอย่างเด็ดขาด คำว่าเด็ดขาดคือคำตอบนั่นคือ คุณต้องมีความมั่นใจ มีความเด็ดขาดมั่นคงในความรู้สึกต่อให้ต้องเจ็บปวดแค่ไหน คุณก็จะต้องเด็ดขาดให้ได้ ไม่ยอมใจอ่อนอีกต่อไป 2. หยุดติดต่อกัน เพื่อให้ทั้งสองฝ่ายได้มีเวลาและพื้นที่ในการปรับตัวและฟื้นตัว หากคุณรู้สึกยากลำบาก หรือต้องการความช่วยเหลือคุณอาจจะต้องมีใครสักคนที่คอยให้คำปรึกษา หรือคอยอยู่เคียงข้างคุณจนกว่าจะผ่านช่วงเวลาแห่งความเจ็บปวดไปให้ได้ 3. ดูแลตัวเองให้ดีทั้งร่างกายและจิตใจหลีกเลี่ยงการตกอยู่ในสภาวะที่เสี่ยงต่อความเสียหายต่อสุขภาพจิตและร่างกายของคุณคิดไว้เสมอว่าเป็นโอกาสที่ดีที่คุณจะเปิดใจให้กับสิ่งใหม่สิ่งดังนั้นร่างกายและจิตใจต้องพร้อม 4. ให้เวลาตัวเองในการฟื้นตัว การเลิกกับคนที่คุณรักอาจจะไม่ง่ายเสมอไป ให้เวลากับตัวคุณเองให้มาก อย่ากดดันตัวเองในการฟื้นตัวและกลับมาสู่ชีวิตปกติของคุณ การเลิกความสัมพันธ์อาจเป็นประสบการณ์ที่ยาก แต่มันอาจเป็นการตัดสินใจที่ดีที่สุดสำหรับความสุขและความเป็นอยู่ของคุณในอนาคต